โอ้ยแล้ววิ่งมาเปิดตรงนี้ครับโยโทสจากไทกาพยายามช่วย
All in
บี ซี เอ็ม บี ซี เอ็ม สไลด์ออฟฟิศหนีฟิตเอิร์ธไปได้และแอคทีฟหนีไปตรงนี้มีการบายแบ็กและเสีย เอ ที เอฟ เสียแบ็คคีบาร์ไปไล่ตียูโรกีกำลังวาร์ปอยู่แล้ววาร์ปหนีไปได้ครับสกูแบชเชอร์มันไม่ทำงาน ไหลยาวต่อแล้ววิ่งนำโดย MATUMBAMAN ที่วิ่งแบบ Naruto ไหลขึ้นป้อม tier สามด้านบนครับ
โอ้แต่เมื่อกี้เป็นการ
ค่อยๆ
save ที่สวยของไทก้านะที่เลือกที่จะ toss ไปใส่ตัวปลอมแมเดน
แล้วคุกกี้มาซัดของนั้นใส่ ไมเก้ครับเปิดเดบริแล้วเราบิงอินเข้ามาเฮกทางด้านของ บี ซี เอ็ม บี ซี เอ็ม ไม่มีขึ้นมาแล้วเสียชีวิตไปครับ อุ้ยตึงแล้วตอนนี้ โอ จี เหลือแค่สองคนครับที่มีไทกาอะไรจะเกิดขึ้นครับตัวคออย่าง บี ซี เอ็ม ที่กันบ้านโคนนี้ไม่อยู่แล้วแล้วเหมือนทางด้านของทีลิกินี่กำลังจะปิดงานครับส่งสไลดิ้นมาตีป้อมเทียสี่วางทางด้านของแถบไว้ครับยื้อเวลาแล้วบัตรลิฟมาไมเก้ทำท่าจะ jump in แล้วไปกดเฮดบีอินไปแล้วกดเฮกหรือเปล่าไม่ครับสวิตเอิร์ธแล้วมาแบ็กจากทางด้านของ บี ซี เอ็ม มาพอสตามตัวเองหนีไปกดบัตรโตนมาเลือดดีตรงนี้มีการกดไปแอคทีฟขึ้นมาการเวทสไลด์ออฟฟิศจะทำอะไรไม่ได้ครับ เอ ที เอฟ ติดแถบเดินไม่ออกครับแบ็คคิงบาร์คูลดาวอีกสามชีวิต ต่อแม้วิ่งหนีแบบ Naruto วาร์ปอินมาจับตัวชาร์จได้ครับด้วยการใช้เซนิเกตครับกดกิมเมอร์มองหาใครไม่เห็นไม่มีดีเทคชั่นนะแล้วไลท์เบรกมาใส่หน้าของไซไซกดดุดเลือดสู้มีโลกิตีไซวิ่งไปออกไซหนึ่งไทกาวิ่งตามมาเอารันได้ไหมไทกาวิ่งไม่เจอไซหลบตามเนินแล้วทอทางด้านของอามาเข้ามาไล่ตีของด้านไซแล้วด้านหลังมีพอสตัวจากด้านไมเกฟเก็บแล้วด้านโอจีไปได้สี่โอจีเหลือแค่ไทกาคนเดียวโอจีกำลังจะกลับบ้านหรือเปล่าสโนว์บอลมาผลลันพันโอจีไซกลับเสียชีวิตเป็นทีไว้ครับผมโอ้จีจีเวเวเป็นทีม Liquid ที่ชนะไป สองศูนย์